สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวเรื่องการเดินทางข้ามทางชายแดนด่านชายแดนแดนไทยเพื่อที่จะเข้าไปสู่ชายแดนลาว แล้วก็การไปขึ้นรถไฟนะครับ ซึ่งรถไฟความเร็วสูงของลาวตอนนี้ เราได้ไป
ครับ สำหรับวันนี้เป็นวันที่เปิดด่านเป็นวันที่ 3นะครับ
เยี่ยมหลายขบวนแล้วนะครับการข้ามแดนนะครับโดยตรง
วันที่3 นี่ก็เริ่มมีรถเข้ามาเยอะแล้วครับ
ชายแดนไทยเนี่ย ก็จะมี
วันแรกเนี่ย
รถเรือนะครับปกติก็จะมา
มีอยู่ประมาณ10 คัน
เดือนนี้ครับข้าง
วันที่ 2นี่มีประมาณ 30คัน
เมื่อก่อนวันแรกๆ
วันนี้นี่
5-6 วันแรกนี่ก็จะยังธรรมดาแต่ว่าตอนนี้เริ่มมา
ตั้งแต่เช้ามานี่ก็หลายร้อยคันแล้วนะครับเป็นรถที่มาจากทั้ง
เนี่ยนะครับมี
กรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดที่มีภารกิจน่าจะมีธุรกิจอะไรอยู่ในลาว
รถวันละ 200-300 คันมาพักเช้า
เพราะฉะนั้น
200-300 บ่าย
ก็
100-200 เนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้คนลาวก็ยังข้ามมาไทยยากอยู่แต่ว่า
รถก็จะเข้ามาแล้วก็มาทำ ทะเบียนการเข้าออกตรงนี้นะครับส่วนคนที่จะเดินข้ามเข้าแดนก็
คนไทยที่จะเดินข้ามไปหรือคนที่ประสงค์จะเข้าไป นะครับก็จะเข้าด่านชายแดนไทยก็อยู่ตรง
ตั้งแต่ช่วงนี้ไป นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเที่ยวนะครับคนที่นำรถมาเองเตรียมพาสปอร์ตรถแล้วก็
ด้านซ้ายมือ ก็ยังไม่คึกคืนเท่าไหร่ อันนี้คือ
มาทำ QR code นะครับมาทำระบบ
เรามารีวิวในช่วงที่ช่วงเปิดแรกๆทีเดียวนะครับ
เสร็จ เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
อันนี้แค่3วันนะครับ
ทุกคนที่เดินทางมานะครับเดี๋ยวนี้รถยนต์เข้าได้นะครับตามธรรมเนียมเดิมเลยครับคือธรรมเนียมที่เราเคย
ถ้าเป็น 10วันเป็นเดือนต่อไปก็จะ เหมือนเดิมเหมือนแต่ก่อนก็คือคึกครื้นรถมาเป็นพันพันคันต่อวันนะครับ
ข้ามมาเมื่อก่อน คือว่า มีทะเบียนรถนะครับ
อย่างที่เราเคยเห็นแล้วก็ช่วงท่องเที่ยวตอนนี้ก็
มีทะเบียนรถมีประกัน
เยอะอยู่แล้ว
ภัยรถ แล้วก็พาสปอร์ตส่วนตัวของคนนะครับ ทีนี้เมื่อมาถึงข้ามมาแล้วนะครับ การไปขึ้นตั๋ว การไปขึ้นรถไฟแล้วก็การไป ลงออกไปเนี่ยนะครับ ก็จะมี เหมือนกับว่าขบวนรถไฟมาถึงแล้ว หรือก่อนมาถึงสักประมาณ 5 นาทีนะครับจะประกาศให้ ทุกคนมายืนรอทีนี้การมายืนรอก็ ต้องตรวจนะครับ ก่อนทางออกนั่นก็คือตั๋ว รถแล้วก็ ใบรับรองการฉีดวัคซีนโควิดมี 2 อย่างนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาไปก็ต้องถือ ตัวนี้ไปโชว์
Border pass ด้วยนะ
แต่ถ้าจริงๆแล้วจริงๆก็ไม่น่าจะนั่นหรอกเพราะว่า
บัตรมีบัตรแล้วก็มี border pass
ก่อนเข้า ก็ตรวจแล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังเรียกหาอยู่ตรงนี้ยากตรงนี้คือเราก็ กำลังขนสัมภาระก็จะได้ให้เตรียมนั่นเตรียมนี่ก็เหมือนขึ้นเครื่องบินเลยเพราะนั้นเราก็ต้องเตรียมไว้ แต่พอเอามาครบก็ ไม่ค่อยได้ตรวจทีนี้ขึ้นรถไฟนะครับ ก็ลักษณะผมเคยพาให้ดูแล้วว่า คือธรรมเนียมการขึ้นรถไฟเนี่ยเขาก็ยัง เรียกว่ายุ่งยากอยู่ เรื่องยุ่งยากก็คือเรื่องคนขนกระเป๋าไปแล้วก็จะวางกระเป๋าคนนี้จะข้ามไปอีก 4-5 โต๊ะคนนี้ก็กันอยู่อะไรเงี้ยนะครับจุดที่นั่งรอ ทั้งขึ้นและ ลงหรือรอขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ อย่างที่ได้ดูมาแล้วก็มีสภาพ ดูดีนะครับห้องแอร์ห้องโถงใหญ่จุคนได้ ถ้าในสถานีเวียงจันทน์นี่ก็ประมาณสัก 600-700 คนน่าจะพออยู่ได้นะครับ แล้วก็สถานีรถไฟทุกที่ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้คือประตูชัยแล้วก็ทำเนียบรัฐบาลใหม่ของลาวนะครับ ใครที่ยัง ไม่เคยเห็นนะครับตั้งแต่ไปมาก็ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็แขกร่วมเดินทางนะครับคุณวิไล ก็มาเตรียมตัวที่จะขึ้นพวกเรามาตามเวลาเป๊ะเลยครับบอกว่าให้มาเช็คอินล่วงหน้า1ชั่วโมงมาก่อนเลยครับ แล้วก็เส้นทางอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ขึ้นรถ บนเส้นทางนี้วันนี้แปลกนะครับวันนี้เจอสภาพเหมือนที่คนอื่นเขาเคยพูดมาก็คือรถไฟหยุดกลางทางนะครับซึ่งคนลาวตกใจยิ่งแรง <coughs> พูด <coughs> มากแล้วครับ <coughs> พูดคุยกันโฉงเฉงเลยแต่ที่จริงถ้าคนไทยไปเนี่ย <coughs> เรื่องธรรมดานะครับมัน คนไทยก็เจอมาเยอะนะครับทีนี้เมื่อไปถึงหลวงพระบางนะครับอันนี้เป็นโบสถ์ของวัดเวียงคำนะครับซึ่งเวียงคำหรือเวียงทองที่เราให้ดูมาแล้วนะครับวันนี้อยากให้ ดูเห็นภาพสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ยังไงก็เป็นเตือนความจำว่าเขาใช้ไม้สักนะครับแล้วก็กระเบื้องหลังคาก็มีตัวหนังสือ มีลายนะครับ เป็นลายสีทองงดงามมากนะครับ <coughs> ก็พูดถึงเรื่องคนลาวแตกตื่นนี่ก็เพราะว่าคนลาวอาจจะไม่เคยเจอรถไฟที่วิ่งไปดีๆแล้วก็จอดนะครับแต่คนไทยเนี่ย ในสภาพนี้เนี่ยมีทุกขบวนนะครับเป็นปกติ ก็มันมีหลายอย่างนะครับมันมีจอดเพื่อจะรอหลีกจอดเพื่อที่จะรอเข้าสถานีหรือมาเร็วเกินไปอาจจะต้องจอดรอเพื่อที่จะให้คน ให้เข้าได้ถึงเวลาก็มีเพราะว่ารถไฟวิ่ง ในทางเรียบเนี่ยมันก็ไปได้ฉลุยนะครับไปได้ฉลุยแล้วก็ คนก็นั่งไปเพลิน <coughs> เพลิน <coughs> เสร็จแล้วก็เจอสภาพว่ารถไฟหยุดกลางทางหยุดที5 นาทีเพราะว่าตอนที่ขึ้นรถไปเนี่ยเขาจะห้าม ทำอยู่ 2-3 อย่างสำคัญสำคัญเลยก็คืออย่าไปดึง เครื่องมือฉุกเฉิน2ก็อย่าสูบบุหรี่ถ้ามันร้อนแรงเกินไปรถไฟจะหยุดเองอัตโนมัติก็มีแต่คนมองภาพนี้แหละว่ากลัวว่ารถไฟ <coughs> จะไหม้หรือเปล่าอะไรคนเพราะมันร้อนเกินอะไรอุณหภูมิสูงรถไฟก็จะหยุดเองอันนี้นะครับซึ่งจริงๆหยุด ก็อยู่กลางภูเขาเลย <laughs> ก็กลางภูเขานี่ก็ ไม่มีมหาโจรมาขโมยมาปล้นมาอะไรหรอกนะครับเพราะนั้น ถ้าคนลาวมาประเทศไทยบ่อยๆนี่จะชินว่าเขาก็หยุดของเขาอย่างนี้นะครับ สถานี2สถานีอาจจะหยุดครั้ง2ครั้งนะครับบางครั้งในประเทศไทยเพราะนั้นการหยุดฉุกเฉินเป็นกรณี ทั่วไปที่เขาไม่ประกาศนะครับถ้าเขาประกาศก็แสดงว่ามีเหตุฉุกเฉินที่จะต้องปรับปรุงสำหรับผู้โดยสารแต่ว่าถ้าไม่มีประกาศก็ถือว่าเป็นกระบวนการทั่วไปของคนลาวนะครับคือของคนขับที่เขา จัดการของเขาไปนั้นเพราะนั้นก็ไม่มีประกาศแสดงว่าเป็นเรื่องปกติของการเดินทางนะครับเพราะนั้นคนที่จะร่วมขบวนทัวร์ของเรานะครับดร.สมนึก นนธิจันทร์แล้วก็ทีมงานนะครับสามารถติดต่อได้ตั้งแต่บัดนี้โดยเร็วนะครับตอนนี้ก็เครือข่ายออกมาเยอะแล้วเพราะนั้นจะต้องเตรียมตัวก่อนเดินทางนะครับสำหรับวันนี้รีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ